สวัสดีค่ะ ผู้ฝึกทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการลดความพยายาม และหาความพอดีในการฝึกโยคะนะคะ สำหรับการฝึกโยคะนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำท่ายากที่สุด หรือว่าต้องสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ แต่มันคือการฝึกที่จะเข้าถึงใจตัวเรา รับรู้ถึงความสบาย แล้วก็ความอ่อนโยนที่เรามีกับตัวเองนะคะ บางครั้งเราอาจจะเผลอลืมไปว่าการฝึกนั้นเราจะต้องพยายามให้เต็มที่ ฝึกจนเหงื่อท่วมตัว ฝึกจนร่างกายได้แข็งแรง แต่จริงๆแล้วนั่นอาจจะเป็นการออกห่างจากใจตัวเองนะคะ เอเข้าใจว่าในการลดความพยายามลงมันอาจจะยาก เพราะว่าเราคุ้นเคยกับการทำให้เต็มที่ และการทำเต็มที่นั้นบางทีเราอาจจะฝืนใจตัวเองมากเกินไปนะคะ จนอาจทำให้ร่างกายเราเหนื่อยล้า แล้วก็บาดเจ็บได้ โยคะไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบค่ะ แต่มันคือการเข้าถึงความพอดี ความสมดุล ความสบายในตัวเรานะคะ ทุกๆก้าวเล็กๆนะคะ ที่เราค่อยๆได้ฝึก จะทำให้เราเกิดความสบายใจ เราจะหาความสมดุลในตัวเองได้เจอ จนเกิดเป็นความพอดีและความสบายในตัวเอง แค่นี้เราจะเจอความหมายเล็กๆของการฝึกนะคะ สำหรับเอเอง ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เอก็จะรู้เลยว่าเราเจ็บเข่า มักจะหาผ้ามารองเข่า เอจะค่อนข้างปวดคอ ก็จะมีบล็อกมารองคอไว้ รองศีรษะไว้เวลาที่เราฝึกค่ะ แล้วก็เวลาบิดตัว เอก็จะไม่บิดจนลึกเกินไป เพราะว่าในช่วงการบิดลึกเกินไป กล้ามเนื้อจะเกิดการหดและเกร็งมากเกินไป จนทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะคะ และเอจะให้เวลากับตัวเอง ในการเคลื่อนไหวโดยใช้ลมหายใจเข้าออกมาเป็นตัวช่วย ทำให้เกิดความสมดุลและความพอดี และเกิดความสบายกับตัวเองค่ะ วันนี้ลองฟังร่างกายของตัวเองนะคะ ลองค่อยๆลดความพยายามในการฝึกดู แล้วคุณจะค่อยๆพบกับความพอดีความสบายที่แท้จริงค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ